ครับวันนี้จะพาน้องๆสามเณรไปนั่งสมาธิที่โคกหินหล่องนะคะ วันนี้จะออกธุดงค์ทัศนศึกษานอกสถานที่ ปลายทางของเราก็ค่อนข้างอยู่ไกลนะคะ น้องๆสามเณรภาคฤดูร้อน มาบวชด้วยกันสามองค์ นี่จะเป็นวัดป่าดงแคนของเรานะคะ นี่คือทางไป ไม่ไกลจากวัดนะคะ ประมาณกิโลกว่าๆ
โอ้นักอะ
หนทางที่เดินไปก็ค่อนข้างที่จะยาวไกล <laughs> ไม่ไกลมาก ประมาณกิโลกว่าแต่ดูเหมือนไกลไกล
ไปใส่ดีกว่าครับ หมดได้แล้วเนี่ย ปากกากล้วยปากดูหลาย ถึงหินสองลองยังก็ยังไม่รู้นะครับ
ถึงหรือยังครับ น้องสามสามเณรกล้าถึงหรือยัง
ยังที่เราก็สลับทีนี้ ยังไม่รู้ครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย
ยังครับ
เหนื่อยหรือยังครับ <laughs> มั่นใจนะว่าไม่เหนื่อย
ยังครับ ครับ
<laughs> เดินช้ากว่าเพื่อนเลยพูดเพื่อนไปไกลแล้วนุ่น มีอะไรมาด้วย มีแตงโมมาฉันด้วยนะคะ ช่วยกันถือนะคะ บางคนก็ถือมะม่วง มีพริกเกลือ มีน้ำมาคนละสองขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปฉันเพลที่วัดนะคะ
เดี๋ยวใส่นะสิต้องใส่เลย
ดู
หยอกหยอก
ความฉลาดของเณรน้อยนะคะ ก็เอาน้ำใส่ในผ้าจีวรแล้วก็ทำเป็นเป้สะพาย
นี่
เอาน้ำใครหลุดคะ
นี่กะถือดิ
สามเณรกล้าเก็บมาครับ เอาเอาคืนเอาคืนเอาคืนเอาหลุดแล้วเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเพิ่งจะชมไปเมื่อกี้เอง ยังไม่ทันได้ขาดคำเลย หล่นหมดแล้วน้ำนู่นทำเหมือนสามเณรคิวน้อยนู่น
ไม่ใช่
นู่นเห็นไหมคิวน้อยมาให้ดูหน่อยสิ ให้ชี้ดูหน่อยทำยังไง ทำเป้สะพายเอาจีวรทำเป้สะพายไม่ต้องแกะก็ได้ลูก
เป็นหมวกครับ
อ่ะไหนหันหันให้แม่ชี้ดู น่ะเห็นไหมเป็นกระเป๋าสะพาย เอาน้ำใส่
ก็จะเป็น มะม่วงด้วยนะครับอยู่ในตรงนั้น
มีมะม่วงด้วยเหรอ เหนื่อยหรือยังต้นกล้าสามเณรต้นกล้าเหนื่อยหรือยังครับ
ยังครับ
ยังนะไหวนะ เอาทางนี้เป็นยังไงคิวใหญ่มีสองคิวนะคะมีคิวเล็กกับคิวใหญ่ให้ทันเพื่อนครับ ช่วยกันถือคนละไม้คนละมือแม่ชีก็หอบเยอะเหมือนกันระวังผ้าหลุดนะคะ อย่าให้ดักแด้โผล่
โอ้โห
โอ้โห ไปแล้ว
ทางซ้ายหรือทางขวาเนาะ แม่ชีเคยมาไหมเนี่ย
แม่ชีเคยมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้มาทางนี้ไปคนละทาง ขยะ
เราไม่
ขยะนะคะ เก็บไปทิ้งที่วัดนะคะ อย่าทิ้งไว้ในป่า
โอเคครับ
เราเอาอะไรมาเราก็ต้องเก็บกลับไป
แตงโมรู้แล้วต้องเก็บด้วย
ถ้าแตงโมทิ้งได้อยู่เพราะว่าย่อยสลายได้แต่ถุงพลาสติกเก็บไปทิ้งที่วัดนะคะ
แตงโมเราทำไมไม่เก็บเราก็เก็บเลยรู้
ใกล้จะเอาแตงโมวางลงก่อน เดี๋ยวแม่ชีจะช่วยถือครับผม ผ้าจะหลุดแล้วสามเณรกล้าเอามาแม่ชีทอยถือบักแตงโม แม่ชีก็หอบเยอะเหมือนกัน มีแต่คนหอบ
ทำไมเขาไม่หอมกันเลย
<laughs> แล้วแม่ชีซอยถือบักแตงโม
ไป
ไปแล้วเอาผ้าขึ้นดีๆดำผ้าหลุด
ต้องเอาขึ้นนะเยอะๆเดี๋ยวมันหลุด
<laughs> ระวังระวัง
ไป
ห้ามผ้าหลุดเด้อเห็ดดากเนียนน้อยเด้อ ไปบัดนี้ย่างมูไปหอดไกลแล้ว
ก็มาเขาหินหองแล้ว
สามเณรต้นกล้า <laughs> สาก็มูเลย ยิ้มน้อย เหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ทำไมแม่ชีเหนื่อยแล้ว เนี่ยเพื่อนมารอละ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย อย่าเพิ่งเข้าไปนะลูก เดี๋ยวรอแม่ชีก่อน ทางเข้านะคะ เดี๋ยวน้องสามเณรคิวอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือทางเข้าไป โคกหินหล่อง โอ้โอ้โอ้ค่อยๆเดินนะ
โอ้แตงโมแตก
เดี๋ยวแม่ชีถือแตงโมสองลูกหนักเลย นี่ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ดี น้องสามเณร เข้ามาในป่าแล้ว
เออเออ
เอาค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดี๋ยวเหยียบน้ำคิวรอเพื่อนหน่อยครับ รอเพื่อนก่อน ช้าๆ เบรกก่อน เบรกแล้วใส่เกียร์เกียร์ถอย <laughs> ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอย รอรอเพื่อนก่อนครับ รอเพื่อนก่อน
ไอ้พี่บอกของของหัวมึงนี่นะ
โอ้ น่านั่งสมาธิจังตรงนี้
มึงนี่ของหัวอย่างเดียวครับ
ขอหวยเลยเหรอ โอ้แม่ชีไม่ได้ซื้อหวยแล้ว ตั้งแต่บวชเบย
เออ ถึงยังเนาะ
เนี่ยถึงแล้วครับ ถึงแล้ว เป็นไงบ้าง สวยไหม วันนี้จะพาน้องๆสามเณรมานั่งสมาธินอกสถานที่นะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลกว่า แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
น้อยตีน้อง
ที่นี่จะลักษณะคล้ายๆสามพันโบกแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าสามพันโบกนะคะ
แล้วก็มี
ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆระวังดูงูด้วยนะเผื่อมีงู
หอยตีนด้วยครับ มีหอยตีนด้วยครับ
กราบนมัสการก่อน
อยู่ไหนวะหอยตีนนะครับหอยตีนครับ
ก็กราบนมัสการรอยพระบาทเกือกแก้วก่อน
หอยตีนไม่มีเงินเลยครับ
ระวังตกหลุมน้ำเด้อ
ก็ในสางเอาว่าหนีไม่สิ
ครับ
ขอกราบด้วย
เพื่อเป็นการเคารพสถานที่นะคะน้องๆสามเณรทุกองค์นะคะ ก็ให้เกียรติสถานที่ด้วยการไม่ส่งเสียงดังรบกวนนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำสมาธิกัน จะพักดื่มอาหารว่างก่อนไหมจะ
ทานก่อนนั่งครับ
จะฉันน้ำฉันปรมัตถ์ก่อนไหม เพราะว่าเดินทางมาเหนื่อย
ทานน้ำก่อน
เดี๋ยวให้นั่งพักก่อนเราก็จะให้ซ้อมอุ่นเครื่องนั่งสมาธิเพื่อเก็บภาพก่อนสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเมื่อเข้าสู่การทำสมาธิจริงแม่ชีก็จะไม่บันทึกภาพนะคะเพื่อเป็นการไม่รบกวนน้องๆสามเณรนะคะ ก็จะบันทึกภาพไว้แต่ช่วงที่ ยังไม่ได้ทำสมาธิจริงนะคะเพราะว่าจะเก็บภาพไว้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายของน้องๆสามเณรนะคะที่ ส่งมาบวชไว้ดูไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะได้บวชก็ไม่ใช่เรื่องง่ายบางคนอาจจะมีโอกาสได้มาบวชทุกปี ช่วงปิดเทอมแต่บางคนอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการบันทึกภาพนิ่งและวิดีโอไว้ให้ พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆสามเณรได้
เราทำไม
ดูได้ชมได้เห็นเป็นบุญตานะคะว่าลูกหลานของท่านได้มาฝึกสมาธิ ณที่แห่งนี้นะคะ
นี่ก็อย่าดู
เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องๆสามเณรพักฉันน้ำก่อนนะคะ
เอาตีนลงไปได้ไหม ไปออกเลยค่ะ ในที่ไหนเล่า
เออ เดี๋ยวถ้า เรียนที่ขากลับนะคะ รถไปแล้ว
กากากาเคอรี่มะ
มีหมานำทางสองตัวเหมือนไปเห็นเฮาล่ะ
นี่คือมันได้
<laughs> เราใส่แบบมิดชิดเลยเนาะ
ผมมาแต่หัวป่าที่ป่าคนนี้เนาะ
ปะเนี่ยเขาเป็นไผเฮาก็บ่รู้
มาคนเดียวเลยเนาะ
มาจากคน
คนเดียว